สวัสดีครับ ผมเพื่อนนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพ ไปพร้อมกันกับช่อง Money Hero กันนะครับสำหรับในคลิปนี้นี่คือรายการ ติวเข้มก่อนเทรดก่อนที่ไปเข้าห้องสอบ เดี๋ยวเรามาติวสัก ห้า ทีนะครับ และในคลิปนี้ติดมาทั้งหมด สามสิบสอง ตัว ก็ตัวไหนที่ไม่ใช่ต้นเทรนผมจะขออนุญาตข้ามไปเลยแล้วกันนะครับ ตัวแรก เอ เอช เจ้าเดิมนะฮะ ตัวนี้ก็ยังอยู่ในโซนแนวรับแนวต้านที่เราบอกไว้ตั้งแต่แรกเลยนะครับ อยู่ที่ ยี่สิบสามจุดหนึ่ง จนถึง ยี่สิบสี่จุดหนึ่ง นะครับ ก็ยังไม่ไปไหนนะ แต่มันเป็นลักษณะของการพักเพื่อที่จะเตรียมไปต่อนะนะครับ ต่อมาคือ เอ เจ เอ เจ โอ้ชุดนี้ชุดนี้สวยมากเลยนะครับนะอันนี้พักไม่เป็นไรครับนะฮะแนวรับอยู่ที่ ยี่สิบจุดหนึ่ง ครับผม เอ เอส เค ไปแรงมากนะครับ จริงๆจะขอข้ามนะครับ แต่ว่าชุดนี้เขาพัก เพราะฉะนั้นโซนแนวรับนะครับจะอยู่ตั้งแต่ ยี่สิบหก จนถึง ยี่สิบเก้า บาทเลย ให้โซนแบบยาวๆไว้เลยนะครับ มันน่าจะเป็นการพักเพื่อไปต่ออยู่แล้ว เอ เอส พี ชุดนี้ไม่ได้สวยมาก ผมขอข้ามนะครับ ดี โอ ดี โอ้โห อันนี้แน่นอนครับเมื่อวานน่าจะติดถูกไหมอ่าเป็นหุ้นต้นเทรนนะครับ แล้ววันนี้ก็ไปนะครับ แนวต้านอยู่ที่ สิบห้าจุดแปด ครับผม อี อาร์ ดับเบิลยู เช่นกันนะครับ ยังเป็นต้นเทรนได้นะครับ อี ที อี ชุดนี้เป็นการพักตัวเพื่อที่จะหาจังหวะไปต่อนะครับ แนวรับอยู่ที่ สองจุดสี่ ไปถึง สองจุดแปด เอช เอฟ ที ชุดนี้ก็ ขึ้นพักทะลุเห็นไหมฮะเป็นต้นเทรนได้นะครับ แนวรับอยู่ที่ เจ็ดจุดศูนย์ห้า จนถึง เจ็ดจุดเก้าห้า นะครับ ถัดมาคือ เจ เอส พี อันนี้ขอข้ามแล้วกันนะครับ เจ ดับเบิลยู ดี โอเค Stop Loss อาจจะลึกไปหน่อยนะครับ เก้าจุดสี่เก้า แต่ก็เป็นต้นเทรนได้ครับ เค เอส แอล นี้ไม่นับนะฮะ เนอร์หุ้นเนอร์นะครับ ไม่ใช่ต้นเทรนแล้วนะครับ ก็แนวรับจะอยู่ที่ประมาณ ห้าจุดแปด นะครับ เอ็น วาย ที นี่ก็ขึ้นพักทะลุ โอเค แนวรับจะอยู่ที่ สี่จุดสาม ครับ จนถึง สี่จุดห้า หุ้น พี เอฟ อันนี้ผมขอข้ามนะฮะ สวยอยู่นะนะครับ ด้วยขนาดหุ้นตัวเล็กหน้าตามก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แต่ว่าจะขอข้ามแล้วกัน เจ ดับเบิลยู อันนี้ไม่ใช่ต้นเทรนโอ้อันนี้ต้องระวังด้วยนะเนี่ยนะครับ ต้องระวังเป็นมันมาชนแนวต้านอะไรสักอย่างนะ ถ้าถูกกดก็อาจจะเหลือ สี่จุดสอง หรือว่า สามจุดแปด นะครับ หุ้น พี เอส แอล ชุดนี้พักตัวแน่ๆมาแล้วครับ พักตัวเนี่ยโอ้ผมมองนี่เลยนะฮะ สิบห้า นะครับ ก็ระวังนะครับ ถ้าพักลึกขนาดนี้สำหรับคนที่ไม่มีของรอดีกว่าครับ ส่วนคนที่มีของก็อาจจะต้องอาทยอย take profit ไป แต่ชุดนี้คือคือชุดพักนะครับ อาร์ ซี แอล อันนี้ไม่ใช่ต้นเทรนผมขอข้ามนะครับ โรจนะ โอ้ แนวรับนี่เลยนะครับ แนวรับอยู่ที่ หกจุดแปดห้า ข้างบนอยู่ที่ แปดจุดสองห้า ครับ แนวรับกว้างมาก สามารถสามารถตัวนี้เป็นต้นเทรนชัดเจนนะฮะ อันนี้ขึ้นพักทะลุเรียบร้อยนะครับ สิบจุดเจ็ด ตัวนี้คือแนวรับเลยนะครับ หุ้น แซด ขึ้นพักทะลุเรียบร้อยครับ แนวรับอยู่ที่ สิบแปด จุดสี่ ยาวถึง ยี่สิบ บาทครับ หุ้น เอส อี นี่คือแนวรับของเขาเลยนะครับ อ่า สองจุดหกสอง นะครับ ข้างบน สองจุดแปด โอ้โห ตัว ตัวเลขมันเล็กมากนะ ขออภัยนะ ถ้าเกิดพูดตะกุกตะกักนะ เอส เอฟ ที นะครับ ชุดนี้เหรอ ขอวัดดูก่อน โอเค โอ้ เท่ากันเลยนะครับ ขึ้นพักทะลุนะครับ ทะลุกรอบบน เพราะฉะนั้นแนวรับจะอยู่ตรงนี้เลยฮะ หกจุดหนึ่ง ครับ สิริมา มาแล้วนะฮะ สิริมาแล้วนะครับ แนวต้านข้างบนอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ในขณะที่แนวรับจะอยู่ที่ หนึ่ง บาทพอดีครับ หุ้นซีสไปแล้วนะครับ แนวรับให้เป็นโซนนะฮะ อยู่ที่ สามสิบ จนถึง สามสิบสาม ครับ เอส ที ซี ชุดนี้ไม่ใช่ต้นเทรนขอข้ามฮะ ซินเน็กไม่ใช่ต้นเทรนข้ามนะครับ ไทยมุ้ยไม่ใช่ต้นเทรนขอข้ามครับ อี แพ็ค ชุดนี้แนวรับนะฮะ สิบหก บาทจนถึง สิบหกบาทห้าสิบ ยูนิค นี้ก็เป็นต้นเทรนนะครับ แนวรับอยู่ที่ หก บาทจนถึง หกบาทสี่สิบ ยูป้า นี่ขอข้ามนะครับ ตัวมันเล็กเกินไป ยู ที พี ก็ข้ามนะครับ ไว้ตัวสุดท้ายก็ชุดนี้น่าจะนะอย่างที่บอกเมื่อวานเลยฮะ คำเดียวกันเลย เป็นต้นเทรนมีโอกาสที่จะออกจากกรอบได้นะครับ แต่เขาจะต้องยืนเหนือ หกจุดเก้า ด้วยแท่งเขียวเสียก่อน โอเคนะฮะ สำหรับในตอนนี้นะครับ ใครที่จะไปเฝ้าหน้าเทรดของตัวเองสามารถไปเฝ้าได้เลยนะครับ ส่วนใครที่ถามคำถามทิ้งไว้ เดี๋ยวเรามาคุยกันต่อนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับ ต้องบอกว่าตามคำเรียกร้องเราเปิดรับสมัครแล้วนะครับสำหรับคอร์สหุ้นเด้งนะครับ หุ้นเด้งเปลี่ยนชีวิต by อาจารย์ภูมิอิสรภาพนะครับ ใครที่สนใจและอยากจะเรียนรู้เทคนิคในการหาหุ้นเด้งแบบอาจารย์ภูมินะครับ ต้องบอกว่าเฮ้ยความเจ๋งมันเจ๋งจริงๆนะครับ อย่างที่ผมรู้จักอาจารย์ภูมิมา สักเท่าไหร่อ่ะสิบหกปีแล้วอ่ะเออนะครับ แล้วก็ที่เทรดกันมาเนี่ยสิบเอ็ดปีเนี่ยมันเห็นพัฒนาการของอาจารย์ภูมิที่ค่อนข้างชัดเจนนะฮะอาจารย์ภูมิดูกราฟไม่เป็นนะฮะแต่สามารถทำหุ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ได้ทุกปีเอออันนี้ก็น่าสนใจนะเป็นอีกศาสตร์หนึ่งนะครับใครที่สนใจอยากจะเรียนรู้นะครับก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ at money hero ตรงนี้ได้เลยนะครับสอบถามมาว่าหุ้นเด้งนะฮะคอร์สหุ้นเด้งนะเป็นอย่างไรก็เดี๋ยวผมส่งรายละเอียดให้ดูนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูคำถามกันต่อเลยนะครับหุ้นทำไมยังไปต่อ ทั้งที่สถานการณ์โควิดแล้วจะยังไปต่อไหมครับคุณเซอร์อลิสนะครับไปอยู่ที่ไหนมาโควิดรอบนี้มันซีซั่นสามนะครับถ้าเป็นซีซั่นที่หนึ่งอันนั้นอาจจะไปไม่เป็นนะผมผมยอมรับนะครับเพราะว่ามันเป็นสถานการณ์ที่มันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน นะเรายังไม่รู้ว่าจะเตรียมรับมือมันอย่างไร แต่ว่าตอนนี้มันมีการระบาดรอบสองและในปัจจุบันเป็นการระบาดรอบสามต่อให้มันเป็นการระบาดที่มีปริมาณผู้ติดเชื้อที่มันสูงขึ้นมากๆก็ตามแต่เรารู้แล้วว่าโควิดคืออะไรนั่นแหละฮะ นึกออกไหมครับคือตลาดรับรู้ไปหมดแล้วครับว่ามันมีโควิดระบาดเขาต้องการรู้แค่นั้นนะครับเพราะฉะนั้นมันไม่เกี่ยวครับว่าเฮ้ยปริมาณผู้ติดเชื้อมากขึ้น เซ็ตจะต้องต่ำลงอันนี้ไม่เกี่ยว โอเคนะครับ WHAUP แนวโน้มเป็นขาขึ้นหรือยัง มาดูกันนะครับอ่ายังครับยังเป็น sideway อยู่เซเว่นอัพเสียทรงหรือยังน่าจะยังนะฮะน่าจะไปไหนนะไม่ไม่ได้เสียทรงครับเป็น sideway นะครับ ขอนำทิสโก้ทิสโก้ก็เป็น sideway เหมือนกันนะครับ อันนี้น่าจะมาจากการจ่ายปันผลนะ แนวรับอยู่ตรงนี้พอดีเลยนะครับ เก้าสิบเอ็ด คือ สามตัวแรกที่ถามมาเป็น sideway หมดนะครับ แนวโน้มเค้กเค้กเป็นขาลงครับผม ไอนอกนะครับจะไปต่อไหมครับ ทุน หนึ่งจุดสี่สอง ไอนอกเนี่ยเป็นขาขึ้นอยู่แล้วนะครับ ก็ซูมดูใน time frame เล็กแล้วก็ไม่ได้เสียทรงแต่อย่างใด ก็คิดว่าโอกาสที่จะไปต่อนั้นยังมีสูงอยู่นะครับ แนวโน้ม ที โอ เอ เห็นขึ้นมา สี่ วัน และมี volume ตามเยอะด้วยค่ะอ่ามันเป็นแค่การเด้งเฉยๆครับ เอ โอ ที ที่ ห้าสิบเก้าจุดห้า ถือเป็นจุด buy ได้ครับ เอ ไอ อี วันก่อนเด้งหลอกเพื่อจะลงต่อใช่ไหม อันไหนที่ผมจำกราฟได้ผมจะตอบไปเลยนะ อันนี้เหรอไม่ใช่การเด้งหลอกอยู่แล้ว มันเป็น sideway ในกรอบนี้เลยนะครับนะครับ ถ้าเด้งหลอกอาจจะเป็นแบบหลุด low ลงมาแล้วมีการเด้งขึ้นอย่างนั้นนะฮะเรียกว่าเด้งหลอก แนวโน้ม ไอ ที ดี สกีหน่อยครับ ก็ sideway ครับ ไม่มีอะไรครับ แต่ว่ามีอ่า Morning Star อยู่ด้านล่างก็สวยอยู่นะครับ แล้วก็หุ้นสกีสกีก็แนวโน้มกลับตัวแล้วนะครับ แนวต้านอยู่ที่ หนึ่งจุดสองสาม เนอร์นี่ตอบไปแล้ว จี บี เอ็กซ์ จี บี เอ็กซ์ เป็น sideway ในกรอบบนนะครับ จุด stop loss อยู่ที่ หนึ่งจุดสามหนึ่ง เพราะฉะนั้น เค ที บี เค ที บี เป็น sideway ครับ แล้วก็ down ด้วยนะ เป็น sideway down M น่าเก็บไหม อันนี้ผิดกฎนะครับ วิเคราะห์ ที เอ็น พี อ่าโอ้โห เหมือนจะเสียทรงยังยังอันนี้ยังไม่เสียนะครับ จะต้องหลุดตรงนี้ซะก่อนนะครับ ห้าจุดหนึ่ง จะเสียทรงขาขึ้นทันที คิว ที ซี อื้อหือตอนนี้เป็น wave ไหนแนวโน้มยังไง มีเฉยนะฮะอ่ะตอนนี้เป็น wave ไหนนะครับ น่าจะเป็นต้น trend wave สามครับ แนวโน้มเป็นขาขึ้น แนวโน้มโอ้โหมาเพียบเลยนะฮะผมตอบให้อันหนึงแล้วกันเนาะนะ ขอเป็นไพลอนนะฮะ แนวโน้มเป็น sideway up นะครับ ตรงนี้มีโอกาสที่เป็นต้น trend wave สามได้นะนะ เพราะว่า หนึ่ง ขึ้นมา สอง พักลงมาแล้วนะฮะ อันนี้กำลังไต่ขึ้นนะจะเป็นต้น trend wave สามได้ อาร์ ที มีโอกาสที่จะไปถึง สองจุดเก้าสามไหม อาร์ ที นะครับ อ่า น่าจะถึงได้ไม่ยากครับผม ไม่ อันนี้ไม่น่ายาก ขอน้อง ที พี ไอ พี พี น่าจะเป็นพักตัว ใช่จริงๆนะฮะ เป็นการพักตัวโอ้โหยาวนานมากครับ ตั้งแต่เดือนไหนวะเนี่ย เดือน หก จนมาถึงเดือน สี่ ปีนี้นะฮะ ก็ประมาณ สิบสอง ใช่ไหม สิบ สิบ เดือนแล้วนะครับ โอ้โหยาวนานนะฮะ ขอแนวโน้ม A I A I E เนี่ยตอบแล้วเกียรติ เอาเป็นเกียรติแล้วกันนะครับ เป็นขาขึ้นครับนะครับ พักตัวเสร็จก็เตรียมที่จะขึ้นต่อ ดูคำเวลให้หน่อยเนี่ยอย่างเงี้ยมันไม่รู้จะตอบอะไรนะครับ ขอแนวโน้มสตาร์คสตาร์คขึ้นพักทะลุ อันนี้สวยอยู่นะครับ แนวรับก็คือ สี่จุดสอง ครับ สวัสดีครับผมใช้เพื่อนอยากทราบว่า Net Income เปิดตรงไหน จะเปิดคู่ดูอ่าก็ key ของเขาก็คือ หกศูนย์ศูนย์หนึ่ง ครับ key พิมพ์ตรงเนี้ย หกศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ มันจะออกมาเป็นอ่า financial indicator แล้วก็เรียก net income ขึ้นมานะครับ เนี่ยวิธีการเรียกก็ตรงนี้ ด้านล่างเนี่ยนะครับ เนี่ยตรงไหนล่ะ income statement นะครับ แล้วเราก็เรียก net income ขึ้นมา แค่นั้นไม่มีอะไรนะครับ เข้าซื้อแซม เจ็ด บาท ตอนนี้ลงมาสี่อ่าหกจุดสี่ เข้าซื้อผิดจังหวะมาก เวลาจะซื้ออะไรเนี่ยนะครับ คุณจะต้องคำนวณถึง อาร์ อาร์ ถึงความเสี่ยงที่มันจะเกิดขึ้น โอเคปะเออ ถ้าเราไปไล่ราคาเราต้องยอมรับเลยนะครับ ว่า เฮ้ย ฉันกำลังไล่ราคาอยู่ เพราะฉะนั้น stop loss มันจะต้องคุ้ม ไม่ใช่แบบว่า เฮ้ย เห็นเขาเฮ้จะซื้อตัวเนี้ยก็ซื้อ ซื้อซื้อไปเลยนะครับ แล้วก็พอมันหลุดลงมาก็แบบ เออ ติดดอยอะไรเงี้ยนะ ต้องวางแผนนิดนึงนะครับ ไอ อาร์ บี ศูนย์ สามจุดห้า ถือต่อเรื่อยๆ ได้ไหมก็ run run profit ได้ครับ อี ซี กลับตัวหรือยัง กลับตัวแล้วครับ กลับตัวเป็นขาขึ้นแล้ว ตอนนี้กำลังพักตัวอยู่สอบถามครับ เวฟนี้กำลังพักตัวอีกรอบโอเค พักตัวอีกรอบ โหยมันจะพักอะไรเนี่ย มันยังไม่ได้กลับตัวเลยครับนะ มันน่าจะโอกาสลงต่อนี่สูงกว่านะครับ ซี ดับเบิลยู ที มีแนวต้านเท่าไหร่ แนวต้านอยู่ที่ สี่ บาทครับทวนๆเลย สวยอยู่นะ นี่นี่ทั้งหมดเนี่ยสวยอยู่นะครับ ที โอ เอ ต่อไปแล้วอขอบคุณที่แจกสูตรช่วยอธิบายได้ไหมครับว่าแต่ละสูตรสแกนหมายความว่าอย่างไร ครับ เอาแค่ Striker นี่แหละกันนะฮะ Striker คือหุ้นที่เป็นการ เบรกในกรอบเดิมขึ้นมา คือเบรกในคลื่นย่อยมันก็ติดครับเบรกในคลื่นใหญ่มันก็ติดเออแต่ว่าเราจะส่วนใหญ่จะเอามาดูในเทรนด์ย่อยนะครับแนวโน้ม อี ซี แอล อี ซี แอล เป็นขาขึ้นนะครับ เอ อี ตอบไปแล้ว T T เป็นขาลงแล้วนะครับ ไอ เอ็ม เอช เป็นขาลงหรือยังลงแล้วเหรอ หรือว่าไม่ได้ติดตาม น่าจะยังนะฮะ อ๋อ อันนี้มันเป็น double top นะครับ พอเป็น double top ปุ๊บเนี่ย เราจะต้องตี neckline ไว้เลยครับ neckline ตรงนี้ฮะ ห้าจุดสอง ห้ามหลุด ถ้าหลุดนี้ลงแน่นอนครับ เอ ซี อี นี่ตอบไปยังวะ คือแต่ละชื่อนี่มันมันใกล้กันมากนะ แล้วมันก็แบบ เออ ถามว่าอะไรนะแนวโน้มเป็น sideway ครับ Beauty Beauty น่าจะยังไม่กลับตัว จริงๆนะครับ ก็เตรียมไซส์ตรงนี้อยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดเขาสามารถยืนแท่งเขียวเหนือ หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ด ได้ก็จะเป็นขาขึ้นนะครับ บี ซี เอส แนวโน้มอย่างไรขาขึ้นอยู่แล้วครับ Home Pro หน่อย น่าจะเป็น sideway นะ Home Pro ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดใช่นะครับ เป็น sideway down เอฟเฟอร์นะครับ ทุน ศูนย์จุดสี่ สองศูนย์จุดสามห้า ตอนแรก ศูนย์จุดสี่แปด แนวต้านต่อไป ศูนย์จุดหก พอไหวไหม stop loss แล้วก็แนวต้านแรก ไอ้แผนแค่นี้เนี่ยอันนี้ไม่ไหวอยู่แล้ว นะถ้าถ้าโผล่มาแค่นี้นะไม่ไม่ไหวแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือหุ้นมันตัวเล็กมากนะครับผมจะไม่ขอดูแล้วกันเพราะว่าดูขึ้นดูอะไรมันมันดูลำบากนะฮะโอ้โหมาเพียบเลยนะครับขอข้ามเลยแล้วกันนะทำตามแล้วบางทีติดดอยทำไงดีคืออะไร คืออะไรทำตามยังไง คือในคลิปนี้เนี่ยนะครับ มันจะเป็นลักษณะของการตอบคำถามแล้วก็หาหุ้นต้นเทรน นะและเวลาที่น้องๆนะครับจะเข้าไปในหุ้นในแต่ละตัวเนี่ยอันดับแรกคือจะต้องมีแผน ถ้าเกิดมีแผนแล้วเนี่ยมันจะไม่มีคำว่าทำไงดีอะคะ นึกไหมฮะเออติดดอยแล้ววะแย่จังทำไงดีมันจะไม่มีครับ คือมันจะมีแนวการซื้อหุ้นแต่ละตัวจะต้องมีการวางแนวรับแนวต้านวาง stop loss นะครับวางเป้าหมายของเราไม่ใช่แบบว่าอุ๊ยเผลอซื้อไป อะไรเงี้ยนึกออกไหมมันมันจะมันต้องไม่มีคำนี้นะครับสตาร์ต่อไปแล้วโกคอน น่าจะเป็นโกคอนนะครับเป็นโอ้ยไม่ไม่สวยนะฮะ เป็นสามเหลี่ยมปากอ้าเหรอ อ่าชุดนี้ไม่ค่อยสวยครับแนวอ่าจุด แนวรับเนี่ยต่ำลงมาเรื่อยๆ ไม่ไม่ไม่ค่อยดีนะครับแนวรับแนวต้านนี้ไม่ต้องตีแล้วครับเพราะว่ามันเสียทรงนะครับ ทำทุกเช้าโอเคเค้กมาจริงหรือแค่เด้ง อ้าวมันดีเหรออ๋อไม่มีอะไรฮะแค่ดีดหนีตายใช่ไหม โนเบิลหน่อยค่ะโนเบิลเป็นขาขึ้นชุดนี้โอเคสวยอยู่นะครับแต่ว่าแนวต้านมันอยู่ใกล้แล้ว เก้าจุดหนึ่ง เอส เค เอส เค เป็นขาขึ้นค่อนข้างชัดเจนนะครับ อธิบายว่า Master Bar Master Bar เหมือนกัน Master Bar ครับแท่งแม่ครับนะครับแท่งแม่ก็คือแท่งที่มัน ใหญ่แล้วก็คุมไว้เช่นแท่งเนี้ย นะครับเป็น Master Bar ไม่ใช่ Master นะแนวโน้ม ที เอ็น พี ซี แนวโน้มเป็นขาขึ้นครับตอนนี้โอเคพักตัวไม่ค่อยสวยครับ Stop Loss อยู่ที่หัวของแท่งนี้ก็คือ หนึ่งจุดเจ็ดสี่ ครับ สอบถามแบม buy on dip ได้ไหม อ่าน่าจะได้นะ ครับ มัน dip มากี่ครั้งแล้วเนี่ยอ๋อหนึ่งสองสามโอ้โห ผมว่าหลุดนะ <laughs> ผมว่าหลุดครับไม่ไม่น่าจะ buy on dip แต่ถ้าเป็น ดี ดับเบิลยู เล่นวันหนึ่งก็โอเคน่าจะลุ้นอยู่นะครับ อี เอส บี เอ็ม เนาะ เป็นขาขึ้นค่อนข้างชัดเจนนะครับจริงๆ แนวโน้มเนี่ย ใครที่ขอแนวโน้มถัดต่อไปอาจจะตอบน้อยลงแล้วกันนะครับเพราะว่าเปิดกราฟมาเนี่ยมันก็เห็นค่อนข้างชัดเจนเนาะว่าเป็นอะไรแต่ บี เอส บี เอ็ม ก็ทำแนวต้านมาก็แนวต้านอยู่ที่ สองจุดห้า นะครับขอแนวโน้ม ดี ซี ซี ค่ะ ที่เป็นขาขึ้นนะครับแนวต้านอยู่ที่ สามจุดหนึ่งหก มีอีกไหม เดี๋ยวขอดูก่อนนะน่าจะอยู่ตรงนี้ฮะนี่นี่คือแนวต้านของเขาครับ ชนแนวต้านแล้วนะฮะ เอส ที เอช แนวโน้มยังดียังดีอยู่นะครับ คนที่ได้ถามต้องทำยังไงครับ ก็แค่คอมเมนต์ครับ ผมก็มาตอบอยู่แล้วครับ เออนะ อี ซี เอฟ ทุน หนึ่งจุดแปดห้า ครับ คืออะไร อันนี้คือคำถามเหรอครับ นะ น้อง น้องควรที่จะมีแบบ เฮ้ย อ่า จะยังไงต่อครับเมียผมมีแผนอย่างนี้ครับรู้ไหม อี ซี เอฟ ทุน หนึ่งจุดแปดห้า เนี่ยมันไม่ใช่คำถามนะ จะบอกให้นะฮะว่า อ่ะ stop loss น้องควรที่จะอยู่ตรงนี้ฮะ หนึ่งจุดเจ็ดสาม ครับผม แซมทุน หกจุดสี่ อันนี้ตอบไปแล้วเนาะเป็นขาขึ้นใช่ไหม ยังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับ เอส ซี ซี นี่ตอบไปแล้วนะครับในคลิปนี้ พี อาร์ เอ็ม กำไรดี กำไรก็ดีแต่ราคาไม่ค่อยขึ้นครับ เหมือน ที ที เอ อาร์ อ๋อ พวกนี้เขาเรียกว่า turn around ครับ คุณคุณจะต้องเข้าใจก่อนนะว่า turn around กับเข้าเสมอตัวไหม พี อาร์ เอ็ม อ่ะเดี๋ยวดูให้นะ เฮ้ย อันนี้ก็ อันนี้ก็มีการเติบโตที่ดีเหมือนกัน ในอนาคตครับ ในอนาคตก็อาจจะดีครับ แต่ว่าอ่ะดูดูตรงนี้นะ รายได้ที่เติบโตมาช่วงนี้มันก็รับรู้ไปแล้ว เห็นไหม มันก็รับรู้ไปแล้วนะ โซนนี้ผลักออกมาเนี่ย มันก็ผลักออกข้างเหมือนกัน แต่ดูทรงนี้น่าน่าจะดีครับ น่าจะเป็นหุ้นที่ดีตัวหนึ่งนะ แต่ไอตัวเนี้ยไอไอพวกเนี้ยมันคือ turnaround ยกเว้น อาร์ ซี แอล อาร์ ซี แอล เนี่ยก็งบดีเหมือนกัน โอเคไหมครับโน้ม J J เป็นการพักตัวครับ อาจจะเสียทรงด้วยนะ ยกมาถามใหม่ค่ะงั้นสอบถามอาจารย์เพื่อค่ะช่วยแชร์หน่อยค่ะ เวลาที่อาจารย์ดูหุ้นพักตัวช่วงอะไรเนี่ย ช่วงราคาจะเข้าซื้อหุ้นดูยังไงสงสัยประมาณมือใหม่ ที่ที่ใต้คลิปเนี่ยนะครับ มันจะมีลิงก์ที่เป็น playlist สำหรับการสอนดูกราฟหุ้นมือใหม่ จะสอนดูวิธีในการกราฟทรงกลับตัวเป็นยังไง สอนไว้ในนั้น รบกวนคุณน้องครับ ไม่ไม่ต้องถามนะครับคุณน้องไปดูคลิปประมาณ เจ็ด คลิป ใช้เวลาประมาณ สาม ชั่วโมง โอเคไหมอ่ะแล้วคุณน้องจะรู้คำตอบเองนะครับ จะได้ดูเองเป็นเนาะโอเคอ่ะตอบทบครบทุกคำถามนะครับนะครับนี่จะมาบอกว่าเฮ้ยจะทำยังไงคุณถึงจะตอบเนี่ย พิมพ์มาก็ตอบอยู่แล้วฮะถ้ามันไม่ได้ล่อแหลม อะไรที่แบบล่อแหลมเช่นซื้อตัวนี้ตอนนี้ดีไหม ซื้อตัวนี้ได้ไหม ซื้อตัวไหนดีอะไรเงี้ยนะครับ คือมันตอบไม่ได้อยู่แล้ว อันนี้มันผิดกฎหมายนะครับ โอเคเนาะก็อยากให้เข้าใจเราด้วยนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอขอบคุณที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย